มาเลยครับวันนี้ผมมีของเล่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนครับนี่คือ runaway Cute Car ครับ พูดเป็นภาษาไทยง่ายๆนะครับคือของเล่นที่ไม่ให้เราจับครับเมื่อเราจะเข้าไปจับเขาปุ๊บเขาจะวิ่งหนีเราทันทีนี่คือของเล่นชิ้นนั้นครับมันเป็นอะไรยังไงเรามาแกะดูกันนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บ ผมจับตัวไหนมาเนี่ยเอ้าไม่ได้จับตัวที่มีรีโมทมาจะมีตัวที่มีแบบเหมือนปุ่มควบคุมด้วยไม่เป็นไรนี่เป็นตัวเปล่าๆอย่างนี้นะครับกล่องนี่คือคู่มือนะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง นี่ครับเป็นตัวแบบเนี่ยกลมๆง่ายๆเล็กๆแค่นี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับข้างล่างมันมีล้อเหมือนที่ผมบอกเพราะว่ามันจะวิ่งหนีเราไปนั่นเองนะครับด้านบนอย่างที่เห็นน่าจะมีไฟเป็นเซ็นเซอร์อะไรของเขาแหละเดี๋ยวลองเล่นกันจริงจะเข้าใจนะครับอันดับแรกเราต้องแกะมาใส่ถ่านก่อนนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าที่ผมลองอ่านจากข้างกล่องแล้วใช้ถ่าน 3A ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ AAA 3 ก้อนว้าวก็อาจจะใช้เยอะนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขำๆ ก็พอใช้เล่นเสร็จปุ๊บก็ถอดออกอะไรอย่างนี้ได้นะครับนี่ใส่เข้าไปข้างล่างก่อน1โอเคแล้วก็ใส่ข้างบน2และอันสุดท้ายไปอุ้ยเบี้ยว3ก้อนอุ้ย อืดจึ๊บโอเคนี่นะครับครบใส่3ก้อนเรียบร้อย ก็ปิดกลับไป นี่สดๆร้อนๆเลยอารมณ์เหมือนเพื่อนๆซื้อไปเล่นเลยนะครับทำให้ดูเลยนะ อึ๊บ แล้วก็ขันน็อตด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันต้องวิ่งเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องขันน็อตให้แน่นเพราะเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาได้นะครับ <laughs> อึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วนี่ครับปุ่มเปิดเครื่องนี่เรากดเปิดเครื่องตรงนี้นะครับ โอเค hello อย่างนี้รู้เรื่องแล้วพร้อมเล่นแล้วครับวิธีการเล่นครับเดี๋ยวดูมุมบนดีกว่าจะได้เห็นชัด วิธีการเล่นนะครับก็คือ ง่ายๆเลยครับเมื่อเราจะยื่นมือไปจับครับจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ ตกเลย วิ่งหนีเลย วิ่งหนีตกเลย <laughs> เห็นไหมครับผมจะไปจับเขาหน่อย เฮ้ย ดูดิ เนี่ย คือผมต้องจับจากข้างล่างอย่างเดียวเท่านั้นเลยอ่ะเนี่ยผมจับจากข้างล่างอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้อารมณ์แล้วเหมือนจะแบบเหมาะกับแบบเล่นที่กว้างๆว่างๆอะไรอย่างนั้นนะครับ เนี่ย เห็นไหม <laughs> เอาพูดตรงๆก็คือบ้านผมมันไม่ได้มีที่มากเขาได้แบบใช้ที่กว้างๆเขาก็จะแบบ วิ่งหนีไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้คือมันจะตกโต๊ะนะ ที่แคบไปเลยห้องผม <laughs> คือห้องผมเป็นซอกเป็นซอยถ้าเกิดเล่นกับพื้นนะเข้าใต้ตู้ใต้อะไรนี่เรื่องยาวเลยนะครับประมาณนั้นเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้ถ้าเราจะไปจับเขา เนี่ยเราต้องเร็วกว่าเขาแบบ พากว่าที่จะจับเขาอย่างนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าจับตรงๆนี้ไม่ได้แน่นอนหรือจะเข้าด้านข้าง นี่เขาด้านข้างจับได้ประมาณนี้นะครับเป็นของเล่นขำๆสนุกสนุกผมว่านะมันเป็นของเล่นที่แบบเรียกเหงื่อซะมากกว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยเหนื่อยแน่สมมติว่าไปเล่นเนี่ยพื้นโรงยิมอย่างเงี้ยที่แบบเรียบๆว่างๆใหญ่ๆนะครับพอเราจะไปจับเขาวิ่งปุ๊บเรียบร้อยแม่ไปไกลเลยนี่ปุ้มอะไรอย่างเงี้ย ฮาเลยครับเนี่ย ดู แล้วก็อยู่ไม่หยุดเลยนะวิ่งไปอย่างเดียวเลยเนี่ยดูดิ จะหยุดก็มาตกโต๊ะอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้โห ไป อะไรประมาณนี้นะครับปิดเครื่องก่อนดีกว่า เฮ้ยไหนโอเคนี่ครับเป็นของเล่นง่ายๆที่สนุกที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนให้รู้จักกันนะครับ ผมขอตั้งชื่อมันว่า ของเล่นเรียกเหงื่อแล้วกัน <laughs> เล่นเนี่ยเหงื่อออกแน่นอนนะครับถ้าเราได้แบบต้องวิ่งเล่นที่ไกลๆนะครับแต่ถ้าเกิดที่แคบที่จำกัดเล่นบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่สะดวกอย่างที่เห็นไปเดี๋ยวมันก็ชนมั่งเดี๋ยวมันก็ตกโต๊ะมั่งอาจจะเล่นได้ไม่ต่อเนื่องถ้าเล่นบนพื้นนี่ยาวบอกเลยครับเหนื่อยแน่นอนเอาไว้ให้ลูกให้หลานเล่นได้นะครับเผื่อบางทีแบบพลังเขาเยอะไงให้เขาเล่นปุ๊บพอเขาเหนื่อยเหนื่อยเขาจะได้พักผ่อนกันบ้างเนาะใช่ไหม แล้วก็สีสันสวยงามทำคล้ายๆมินเนี่ยนนะครับเสียงก็แบบมินเนี่ยนราดาเปรเปโลอะไรอย่างงี้นะครับขำๆนะสนุกเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับมันจะมีตัวที่มีรีโมทด้วยนะครับใน ตะกร้าที่ซื้อลองดูนะครับมันจะมีตัวที่มีรีโมทตัวเปล่าๆแล้วก็มีรีโมท2แบบผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ผมได้ตัวธรรมดามานะครับก็แค่นี้แหละเพียงพอแล้วเล่นขำๆแค่นี้ เตะอย่างเดียวเลยก็คืออาจจะต้องใช้ฐานเยอะนิดนึงนะครับก็คือ3ก้อนแต่ด้วยความปริมาณที่ ไฟนิดหน่อยวิ่งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย น่าจะใช้ได้นานอยู่ไม่น่าจะหมดเร็วนะครับแต่ก็ มันก็ต้องใส่ไว้3ฐาน <laughs> นะแต่ก็ไม่เป็นไรเหมือนยังไงผมก็ถอดจากรีโมทมาใช้เล่นขำๆเดี๋ยวพอเล่นเสร็จก็ถอดออกอะไรประมาณนี้นะครับเอาไปเล่นกันได้นะครับของเล่นที่เรียกเหงื่อได้อย่างดีเยี่ยมมันจะวิ่งหนีตลอดเวลาเมื่อเราไปจับเขา <laughs> ไงอยากได้บ้างก็ลิงก์ที่สินค้าที่เป็นผมแท็ก product ไว้ให้ที่มันจะเด้งขึ้นมานะครับหรือไม่ก็ใต้วิดีโอเดี๋ยวผมหาใส่ไว้ให้พยายามหาครบทุกช่องทางนะครับ Shopee TikTok Lazada เพื่อนๆถนัดทางไหนก็จัดทางนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวครับเป็นไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเอาไปเล่นกันได้นะอ่ะทิ้งทวนกันอีกครั้งหนึ่ง Hello Hello ไป จับปึ๊บจะตกอย่างเดียวเลยแม่สุดยอด